สวัสดีครับสวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในส่วนของ โรงงานแป้งนะครับที่โรจนะ เรามาทั้งหมด 6 ตู้ยาวไฮคิวนะครับ คันที่เพื่อนๆเห็นในกล้องนี่เป็นของคัน เสียโป้งนะครับ เสียโป้งได้คิวแรกได้ถอยไปชั่งเรียบร้อยแล้วตอนนี้ผมกำลังถอยรถไปชั่งต่อพี่ต๋องนะครับ พี่ต๋องยูดีกำลัง ชั่งอยู่นะครับ เดี๋ยวผมก็ชั่งต่อคิวผมได้คิว3นะวันนี้
ตอบแชทบ่อยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสุยิงหลายเหตุผลหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์หรือปฏิเสธ
คันนี้ก็จะเป็นคิวแรกนะครับของพี่โป้งนะครับ เป็น Isuzu GXZ 360 เรามากับตู้สีชมพูหวานๆแหววๆอย่างนี้เลยเป็นตู้เอเย่นวันนะครับ คือที่นี่นะมันจะแคบนะครับ เขาก็เลย ให้จอดรอกันแบบนี้ ตอนนี้กำลังจัดระเบียบอยู่ ว่า จัดระเบียบอยู่ค่อนข้างวุ่นวายนิดนึง แต่ไม่มั่นใจนะครับ ว่าเขาจะให้ช่างรถกี่คันนะ ตอนนี้พี่ต๋อง ได้อยู่บนตาชั่งแล้วนะครับ จะงง เดี๋ยวผมจะลงไปถ่ายข้างล่างให้ดูนะครับ พี่ต๋อง โอ้ถอยไปใกล้เถอะที่ชนกัน ตอนนี้พี่ต๋องอยู่บนตาชั่งนะครับ แล้วเราก็ถอยไปปิดหน้าพี่ต๋องนะ เพราะเดี๋ยวพี่ต๋องเขาก็เบี่ยงออกไปนะคัน2นะนี่จะเป็นน้าบึกนะครับคัน3ผมคัน3น้าบึกคัน4นะ ก็จะเป็นการถอยก็คือมาเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังเดี๋ยวแป๊บนึง นั่นนะฮะตาชั่งมันจะอยู่ด้านหลังนะครับ เวลาเข้ามานอนก็พี่โป้งคันคิว1ก็จอดนอนตรงหน้าท้ายคิว2คิว3คิว4คิว5คิว6อะไรก็จะไปนอนด้านโน้นนะครับ พอเรา ขึ้น คิวแรกขึ้นชั่งเสร็จก็สลับที่กันย้ายวุ่นวายเลยตอนเช้านะ ตอนนี้มาดูพี่โป้งกำลังคิวแรกกำลังถอย เข้าไปที่ในตำแหน่งโหลดนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้มีแบบมี drop มี ramp อะไรหรอกแต่มันก็จะ ลำบากนิดนึง นะให้ดู ผมจะไปใกล้ไม่มากไม่ได้นะผมจะนั่งแอบถ่ายตรงนี้ เกรงใจเขา เนี่ยตอนนี้พี่โป้งนะครับ พี่โป้งก็ อายุ30กว่านะพี่โป้งก็ ถ้าคนเคยได้ดูหลายๆคลิปนะเนาะผมก็จะถ่ายพี่โป้งแกบ่อยหน่อยถ้าเอาจริงๆนะครับ ก็พี่โป้งผมเป็นคน เอาพี่โป้งเขามาหัดนะครับ ซึ่งตอนผมเอามาหัด ที่แรกนะเป็นขับแม่ลูกนะ เขาก็จะเป็นคนที่ เรียนรู้ไขว่คว้าเขาเรียกว่าอะไรนะ มัธยัสถ์อะไรนะใฝ่สูงเป็นคนที่ใฝ่สูงก็เป็นคน ดีคนหนึ่งเลยนะครับใฝ่สูงก็คือมีความพยายามที่จะเรียนรู้ตัวนี้เวลาเขาเดินหน้าไปเขาก็จะเดินหน้าไปนู่นนะครับเดินหน้าไปนู่นแล้วก็ถอยไปนี่ เดินหน้าแทงไปนู่นแล้วก็ถอยไปนี่นะครับแต่จริงๆน่าจะให้ถอยไป2คันให้พี่ต๋องมาอีกคันหนึ่งแล้ว จอดคู่กัน เดี๋ยวพี่ต๋องก็จะตีวงไปโน่นนะครับ คิว2นะครับคิว1คิว2พี่โป้งก็จะ ช้าๆหน่อยตู้ค่อนข้างหนักนะครับเป็นตู้แป้งพี่ต๋องก็จะไปประมาณนี้ ตั้งลำของพี่ต๋องก็จะลำบากนิดนึงเพราะเขาเป็นเพลาเดียวนะครับ เพลาเดียว เปิ้ล กินข้าวโทรหานวันดิ ผมยังไม่ได้โทรเลยเนี่ยถ่ายคลิปอยู่นวันจะซื้อข้าวมา โทรยัง โทรไปบอกด้วยนะ อ่ะเดี๋ยวเอาโป้งจะ เดี๋ยว ก็ มีรปภ.ดูให้นะครับแล้วก็ตรงนั้นน่าจะมีเส้นแล้วก็เขาก็ต้องระวังด้านบนด้วยหลังคานะ แล้วด้านหน้ามันจะยืดได้แค่นี้ เดี๋ยวผมจะลองเดินตาม พี่ต๋องให้ดูว่ามันถอยไปลักษณะไหน เดี๋ยวรอพี่ต๋องแป๊บนึง ก็คือมันจะมีหญ้าสนามหญ้าเนี่ยครับมันก็จะมีขอบขนมขอบอะไรเนี่ยมันก็ เราพื้นที่มันก็จะไม่กว้างไง เอาใหม่ครับ โป้งก็มาได้คิวแรกเพราะพี่โป้งรับตู้ตั้งแต่ ยังไม่มืดนะครับแล้วก่อน10 โมงพี่โป้งเข้าลานไปแล้วก็ออกมาประมาณหัวค่ำนะครับส่วนที่เหลือ5 คัน 1 2 3 4 5 คันเนี่ยเขาจะไปรับเมื่อคืนหลังเที่ยงคืนนะครับ แล้วก็จะมีพี่วันอีกคนนึง ยังมาไม่ถึงนะน่าจะจอดนอนอยู่ข้างทางที่โรงงานเขาค่อนข้าง จะบอกว่ากว้างก็กว้างนะครับแต่ว่าที่จอดสำหรับ เรามันก็จะไม่ค่อยพอนะ5-6 คันก็จะเต็ม และอีกอย่างแต่ช่างมันอยู่ด้านท้ายนะ พอคิวแรกมาเขาก็จะ กักไว้ด้านท้ายเพราะเพื่อที่จะถอยขึ้นตาช่างอะนะตอนนี้ผมไปจ่อปากตาช่างแล้ว คิว3ไม่รู้เขาจะให้ช่างอะไรไหม เปิ้ลมันช่างกี่คัน2 คันนะ ใช่ จอดอยู่รอช่างนะ ก็เยอะหลายรอบอยู่นะพี่โป้งเรา นานๆมาทีนะครับนานๆมาทีที่นี่ ได้ที่แล้วทีนี้ความลำบากนะจะมาอยู่ที่พี่ต๋องแล้วเพราะว่าที่มันก็จะแคบลงต๋องเลย ตู้สวยนะครับเป็นตู้เอเย่นวันนะวันนี้ มีของผมกับของเปิ้ลเป็นตู้เช่านะครับก็เป็นเอเย่นวันเหมือนกันก็จะใช้ซีนของเอเย่นวันนั่นแหละ พี่ต๋องก็เลือกมองที่ กระจกแคบนะ พี่ต๋องก็เลือกมองที่ จะลำบากนิดนึงก็คือพื้นมันเป็นพื้นขัดมันนะครับแต่ว่าตู้มันหนักอยู่แล้วแหละ แล้วก็พี่ต๋องเพาเดียวนะผมเคยถอยให้แกอยู่ครั้งหนึ่งอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย แกก็จะเลือกมองที่กระจกแคบ เขินกล้องหรือเปล่าปิดกระจกทำไม <laughs> เขินกล้องแน่ๆเลยเสียตอง นะครับตอนนี้ก็ต้องถอยไปใหม่ในรอบที่2นะเพื่อลองนับดูดิว่าใช้เวลาสักกี่รอบเพราะว่าตรงนี้เราไม่ค่อยมากันนะถือว่าไม่ใช่งานประจำ นานๆมาครั้งหนึ่งเริ่มพับแล้ว เริ่มบิดแล้ว นะครับ เริ่มพับแล้วทีนี้ตรงหัวนี่ก็จะระวังฟุตบาทนะครับ ตรงสนามหญ้าที่มันเป็นฟุตบาท เหยียบของเขาไม่ได้นะ โอ้พี่ต๋อง ทีเดียวเกือบรู้เรื่องนะครับดูดิว่าจะได้ที่ไหม ตัวนี้เป็น UD 370 แรงนะครับกำลังพละกำลังเขาก็สบายๆ อ๋อได้ที่เลย ได้ที่เลยไหม ปงสิบายเฮ้ย โทรตะบึกตู้เฮ้ยโทรตะวันตู้ เดี๋ยวผมรอจอด ตาช่างนะ นี่นะครับก็เอารถมาโยก เข้าตาช่างนะเพราะว่ามันขวางรถที่ผมจอดอยู่นะมันไม่สามารถเดินหน้าเข้าได้ต้องเดินหน้าเลยมาแล้วก็ถอยเข้าไปใหม่ตาช่างเป็นสีฟ้าๆนะ โอเคได้นะนี่ก็ช่างแล้วก็เซ็นเอกสารแล้วก็ออกได้เลย พี่โป้งคิวแรกนะครับวันนี้ ปกติพี่โป้งมารถจนะก็จะเป็นคิวท้ายๆบ่อยๆนะวันนี้ไปยังไงมายังไงนะครับมาคิวแรกตอนช่างรถก็ผู้โดยสารก็ลงจากรถ นะครับเรียบร้อย ตอนนี้ผมกำลังถอยรถเข้าช่างนะครับขึ้นช่างตามแผ่นเหล็กสีฟ้านะ เป็นแต่ช่าง ของผมจะเป็นตู้เก่านิดนึงนะครับตู้แต่มันก็เป็นตู้ของเอเย่นวันแหละ ตู้เช่า ถอดแมสกัน หายใจไม่ออก ก็ตอนนี้ก็เราชั่งแล้วนะครับเราพี่โป้งออกไปแล้วคิว1ใช่ไหมฮะเราคิว3นะครับคิว2พี่ต๋องเขากำลังลงเขาลงทีละคันนะครับ เราถอยช่างเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเดินหน้าตีไปนู่นของผมก็จะทำให้ลำบากนิดนึงแหละเพราะว่าติดรถพี่เปิ้ลตรงนี้เราก็ตีวงไม่พอ เนี่ยตีวงไม่พอ เดี๋ยว แล้วก็ถอยไปก็จะแคบนิดนึง พอมาละ แต่ผมต้องตีวงไปนู่นนะเหมือนมันไม่พอเลย เดี๋ยวลองดูพอแหละพอแหละต้องชิดซ้ายเยอะๆนะ ก็เดี๋ยวผมจะถอยไปรอตรงพี่ต๋องนะครับ แต่ลองดูตะกี้เขาก็ถามอยู่นะครับว่าถ้าถอยได้ก็ถอยไปเลยได้ถอยไม่ได้ก็รอก่อนนะครับ ผมดูแล้วเหมือนมันจะได้นะ จะลองดูแล้วกันถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวค่อยเดินหน้าออกมา เดี๋ยวจะถ่ายเท่าที่ถ่ายให้ได้นะครับแต่ถ้ามัน เดี๋ยวบังถ้ามันไม่ได้เดี๋ยวผมจะ หยุดการถ่าย <laughs> เดี๋ยวนะ ผมก็จะเริ่มแทงไปดูที่ ผมก็จะดูที่รถพี่ต๋องเป็นหลักนะครับชิดฝั่งรถพี่ต๋องแบบไม่ชิดมากนะเพราะว่าเดี๋ยวตอนพับมันจะ ลำบากนะครับเราไม่ทราบหรอกครับว่ามันจะเข้าได้หรือไม่ได้ผมไม่ได้มาประจำ แต่เขามีรปภดูให้อยู่นะ ก็เดี๋ยวลองดู ช้าหน่อยแล้วกัน เพราะว่าถ้าชิดมากนะครับ มันก็จะ พับยากนะผมจะไปแบบชิดพอห่างๆแล้วกันแต่ฝั่งนี้มันจะมีพื้นที่แค่นี้นะพื้นที่ที่เหวี่ยงหัวแค่นี้ เดี๋ยวผมจะเริ่มพับแล้ว จะเริ่มพับแล้ว มันจะได้ไหมล่ะ โอ้มัน ห่างไปนะครับไม่ได้เดี๋ยวขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่ง ทางนี้ก็จะเหยียบฟุตบาทอยู่แล้ว ตอนกว้างๆมันก็จะง่ายหน่อยฮะตอนนี้มันมีสิ่งกีดขวางหลายอย่างก็จะยากนิดนึง ซูมให้หน่อย บวกกับผมถอยมือเดียวด้วยนะ <laughs> มีความพยายามจะให้เพื่อนๆดูนะครับมีความพยายามจะให้เพื่อนๆดูนะ ยังไงก็ถ้าไม่ถูกใจก็ต้องขออภัยด้วยอภัยก่อน ระเบิดดูให้แล้วระเบิดดูให้แล้ว เนี่ยปัญหาคือทางนี้มันจะเบียดฟุตบาทแล้วเนี่ยเพื่อนๆมองเห็นไหม ผมต้องค่อยๆคืนหัวนะ
ต้องดึงกลับไปใหม่
ฮะ
ดึงไปหาหวยตองอ่ะ ดึงไป
เพราะว่ามันคืนหัวไม่ได้ แบบนี้ใช่ไหม เพราะว่าเดี๋ยวเราเหวี่ยงหัวไม่ได้เมื่อกี้เหวี่ยงหัวไม่ได้มันติด รอบนี้เหวี่ยงได้ ตูดอะเข้าไปแล้ว ปัญหาคือเหวี่ยงหัวไม่ได้
ไปเลี้ยงไปเรื่อย
รอบนี้เหวี่ยง ได้ รอบนี้เหวี่ยงหัวได้แล้ว
ตามไปขึ้นตามไป
ตั้งลำใหม่ไหม
พอเดินหน้าไป หน้าหัวมา
ประมาณนี้ไหม เขาบอกว่าตั้งลำให้ตรงแล้วก็ถอยเลย
ซ้ายหน่อยเลย
ซ้ายหน่อยเหรอ ได้ไหม
ไปเลยคือตรงไป ตรงไปคือตรงไป
สายเยอะไปไหมเนี่ย
ตรงไปตรงไป
ต่อไปเราจะมาดูนะบึกนะครับ Q4 นะจะถอยเข้าแทนพี่ต่องนะจุดนี้นะจุดข้างผมนี่นะ ก็ มาดูความยากความง่าย ในแต่ละคลิปที่สุริยาพาบรรทุกได้สื่อสารหรือได้ถ่ายทอดให้เพื่อนๆรับชมไปบางทีก็ไม่มีเจตนาจะอวดอ้าง ว่าเก่ง ว่าเด่นว่าอะไรแต่อย่างใดนะครับการถ่ายทำหรือการถ่ายให้เพื่อนๆดูในช่อง YouTube เนี่ยหนึ่งมันก็เป็น งานของผมส่วนหนึ่งนะครับการทำยูทูบเบอร์เนี่ยก็เป็นงานของผมมีรายได้ผมก็จะถ่ายทำไปเรื่อยๆใครจะว่ายังไงผมก็ไม่สนใจอะไรนะครับ แล้วก็ อย่างที่ผมบอกไม่ได้อวดอ้างหรืออะไรแต่ประการใดการถ่ายทอดให้เพื่อนๆที่ไม่เคยได้เห็นหรืออีกมุมนึงเนี่ยก็จะได้รับรู้เห็นว่างานเขาทำกันยังไงนะฮะหน้างานมันเป็นประมาณไหนนะครับส่วนมาก ถ้าเคสในคลิปเนี้ยผมก็จะถ่ายแต่รถนะครับ ลักษณะการถอยนี่การพับแบบนี้นะฮะการคืนหัวนะของแกก็จะง่ายหน่อยนะครับแต่ตอนของผมมันก็จะติดรถพี่ตองอะเนาะ โอ้นะบึกทีเดียวเลยนะของแกกระจกมีปัญหานะต้องเปิดประตูถอย ยกง่าย ระวังล่วงรถนะบึกเอ้ย <laughs> เซลไปเซล ระวังหลังคานะครับเขาจะมีรปภดูให้อยู่แล้ว โอเค ได้เลยนะพอแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับก็จะมีพี่เปิ้ลกับพี่วันอยู่ข้างนอกเราจะไม่ได้ถ่ายแล้วเราถ่ายแค่นี้แหละครับเป็นคลิป ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะสุริยาบรรทุกทำอะไรที่ไหนไปยังไงก็ฝากกดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามรับชมด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยสำหรับคลิปสุริยาพาบรรทุก สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย ขอสอนภาษาอีสานใต้สักหน่อยก็แล้วกันนะครับสำหรับ น้าบึกนะ แกยังไม่แก่มากเท่าไหร่นะครับแต่ว่าแกจะหัวงอกแล้วเนาะ ต้องขอประทานอภัยถ้ามองว่าไม่สมควรนะผมจะสอนคำภาษาคำว่าหัวงอกนะครับเสาะ ใครที่ผมขาวนะครับเขาเรียกว่าหัวงอกนะเสาะสะเก้า ภาษาอีสาน เสาะสะเก้า หัวงอกนะครับ เสาะสะเก้า หัวงอกนะครับเสาะสะเก้าตอนนี้สุริยาก็เริ่มหัวงอกแล้วนะ เสาะสะเก้าเจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ เสาะสะเก้านะครับ
ตอบแทนข่อยแน่นาบอกคือแม่ก็อย่าสิยิงหลายเหตุผลหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา คืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์คือปฏิเสธอ้าย